จากผู้โชคดี
โชว์เข้าไปเผื่อคนจะได้มาเสี่ยง
ถูกสาม
ผู้โชคดี
โชคด้วย
ตัวตรงนะคะเมื่อกี้นะคะ
ให้เขารู้ให้เขาเห็นบ้าง
ต้องหันหน้ามาไหม
หันหน้ามานี่สวัสดีก่อนวันนี้ทำ
ค่ะใช่ขอโชว์
มาเอาโชคมาเอาโชค
แนะนำชื่อหน่อยครับ วันนี้เจ
เดี๋ยวก่อนอธิษฐานอยู่
อธิษฐานอยู่นะครับ
เอามีข่าวมาอีกข่าวช่องไหนเนาะ
สาธุสาธุสาธุขอบารมีท้าวเวสสุวรรณ
หลายช่อง หลายช่อง ดังแน่งานนี้เจ๊
สาธุ
เจ
นี่
สาธ
ตุ๊
โอ้
ดังแน่เจ๊
ุ
เดี๋ยว
เจตุ๊จะขอเลขอะไรให้
ต้องเขย่าไหม
FC ขอเลขอะไรครับ
ฮะ
ขอเลขอะไรให้ FC เลขรัฐบาล
ขอเลขทะเบียนรถเลยค่ะเดี๋ยวก่อน
นะครับ
หมุนก่อน
ขอเลขงวดประจำวันที่1 ธันวาคมโอ้16 ธันวาคมนะครับ
วันที่16
16 ธัน
อันนี้ขอวันที่16
หยิบนี้อย่าง
วาคมเลข
ธันวา
นี่ตัวนี้เนี่ยรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
มาแล้วสองครับ
สอง
เลยเนี่ย
มาแล้วโชว์เลยครับ
โชว์นะคะ
โชว์ชัดๆ2
สอง
สอง สองเยอะไหมนี่
สองครับ
สอง
มาดังๆ
ไปล้วงทีเดียวมาสามอันเลยแล้วก็โชว์
เหรอ ไอ้ต้องลุ้นทีละอันค่ะ
ทีละอันสองมาแล้วนะครับ2
ก็ได้เลยล้วงมาไว้ล้วงมาไว้ไง
ปุ๊บ
ล้วงทีละอันทีละอันไง
2
สองหก
สองหกบอก
2 6
2 6
2 6
2มาก่อน6มาหลัง
สองหก ค่ะ26
2 6
เฮงๆรวยๆ
0
ด่านหนึ่งด่านหนึ่ง
260 นะคะ
260
6 0 นะคะ
260 นะครับ
290
260 290
290
260 290เนาะ
นะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
งวดที่แล้วดวงเฮงถูก 3ตัวตรงๆเลยนะครับ
6กับ 9เป็นตัวเดียวกัน
ด่าน18ด่าน18
6226 9229 90นี่ไง
เอ๊ะ จะหลุดมือ
โอ้จะลงล่างหมดเลย
ไม่ก็มันตัวเดียวกันนั่น
หลุดมือกับ 20เลยเนาะ
20
260
ชอบไหมเจ๊
ชอบค่ะ นี่สามตัวเลย
มีฟันอะไรไหม
โชว์ทางนี้หน่อยจ้า
คนมาทางนี้
มาทางนี้เลยค่ะ
โชว์ เยอะๆเลย
ก็เยอะ
ครับคนโชคดีครับถูกหวยบ่อย
260 นะคะชัด
มาบ่อยครับเนี่ย
มาจน จำหน้าได้แล้ว
มาจนรวยนะครับตอนนี้
ก็ได้โชคใหญ่ที่ผ่านมา
ๆหลวงปู่เฮงก็เฮง
นี่ค่ะ
เลยมาขออีกรอบครับเนี่ย
จริงเนาะ
เลขที่ผ่านมากับสามตัวตรงครับวันนี้มาขอ
กะว่าจะไปลาวก็
เฮงนะคะ
ต่อครับ
งวดที่แล้วถูกสามตัวตรงเนาะ
เห็นว่า
พี่งวดก่อนถูกสามตัว
ถูกทุกงวด
มี FC ติดตามหลายช่องครับ
ตรงเหรอคะพี่
งวดที่แล้วถูกสามตัวตรง
ตามมาถ่ายคลิป
เลขอะไรคะพี่
ตัวที่ผ่านมา
อ่ะเจตุ
ที่
843อ้าว
843 เนาะ
ก็เลยมาบ่อยครับ
เมื่อกี้ลืม
งวดนี้ก็ตาม
วางแล้วนะ
มาบ่อยมาก
งวดนี้ก็จับได้
ก็ได้โชค
หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ
620 นะคะ
ล่าสุดโชคใหญ่ก็
เจ๊มาคุยกับ FC หน่อย
อะไรคะ
งวดที่แล้วได้ยังไงนะงวดที่แล้วที่ถูกสั่ง
ก็เลยมี FC ตามมา
843ค่ะ
โอ
ได้ยังไง้
แต่ที่สามตรงเลย
ที่ชอบมาอย่าง
พอดีมีรถเนาะแล้วก็ขายไปเป็นรถของตัวเองแหละนานแล้วก็ซื้อทะเบียนรถดีกว่า
งวดที่แล้ว บอกมาขอโชคกับหลวงปู่บ่อยครับขอโชคขอพรกับ
ก็ออกมาจริงๆด้วย คะไม่ที่หนึ่งค่ะ 3ตัว
ปู่เวทแล้วก็หลวงปู่เฮงของเรานะครับท่านได้มากราบ
บอกแม่แม่ยังไม่ซื้อ
เป็นประจำ
อ๋อ
และเจ้าของรถ คันใหม่ที่ขายไปให้เขาถ้าเขาซื้อนะ
FC
อืม
เขาได้เต็มๆแต่ไม่รู้ว่าดวงจะให้เขาหรือเปล่า
ที่มา ด้วย มาจากที่อื่นครับ
มันเป็นทะเบียนรถตม834นี่น่ะ แต่หวยออก843
อืม
843
สามตัวตรงๆเลยใช่ไหมครับพี่
843
สามตัวตรงๆ
ใช่
โอ้โห
สามตัวตรงๆ
ไป
แต่เลขสวยนะ260
เห็นว่าก่อนซื้อเลขมาขอ
แต่ไม่บอกครับว่าว่ายก้อน
พรหลวงปู่เฮงก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อนซื้อต้องมาขอที่นี่ก่อน
ใหญ่ขนาดไหน
ขอยังไงบ้างอ่ะบอก FC หน่อยเผื่อเขาไม่
อธิษฐานจิตค่ะ
ก่อน อธิษฐานจิต
ไม่ต้องขอโดยตรงหรอกขอเป็น
ไม่ต้องดังโดยปริยายเนี่ยถูกหวย
หน้าที่การงานความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคิดดีทำดีก็
ความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณว่า
จะเฮงเฮงเฮง
เฮง
เฮงมาวัดหลวง
ใช่ค่ะ
ส่วน
เฮงเหมือน
ปู่เฮงแล้วก็เฮง
ดวงก็จะเฮงตามมา
พิกัดด้วยค่ะวัดไหนคะ
มีแต่เฮงกับเฮงครับ
ค่ะ
บอก
มาวัดหลวงปู่เฮงแล้วก็มีแต่เฮงกับเฮงครับ
ใช่เฮงกับเฮง
จะได้มากราบขอพรพ่อปู่เวสสุวรรณด้วยยิ่งเฮงไปใหญ่เลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
บอกพิกัดของวัดด้วยค่ะ
ถ้าใครจะมากราบหลวงปู่เฮงให้มายังไงครับอ่ะ
วัดหลวงปู่เฮงนี่แหละครับ
วัดหลวงปู่เฮงเลยค่ะตามนี้วัด
วัดพัฒนาธรรมราม
พัฒนาธรรมารามค่ะวัดด่านช่องจอมค่ะ
วัดพัด วัดดานช่องจอม
ด่านช่องจอมมาช่องจอมก็เนี่ย
นะคะ
ปักหมุดเลยค่ะ
กำแพงติดนี่แหละฮะ
มาไหว้หลวงปู่
ค่ะ
ถ้าใครมาช่องจอมก็จะ
วัดหลวงปู่
ใช่ค่ะ
เห็นนะคะอยู่
กับกำแพงตลาดช่องจอมติดกันอยู่นี่แหละฮะ
ติดกับ ตลาดช่องจอมนะคะวัดหลวงปู่
ใช่ค่ะ
อยู่
เฮงนะคะสายช่องจอม
ทางคมนาคมสะดวกครับ ทาง 214
แล้ว
ใช่
ที่ 24 2
ครับแล้วมาที่นี่มาไหว้อะไรมาได้บ้างครับมีปู่ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่เฮง
260ครับ
4มาถ่ายคลิปกันติดตามรับ
ที่นี่มีศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างอยู่นี่
มีนู่นค่ะฝั่งนู้นอีกต้อง
นี่ครับนี่วัดพัฒนาธรรมราม
เยอะเลยค่ะ
เยอะเลย
ใช่
หรือจะไปกราบ
อ่ะเลขเราก็ได้แล้ว
คือที่นี่ก็ทุกอย่างค่ะทุกอย่างก็จะเฮงหมดค่ะ
พญานาค ด้านนู้นครับพญานาค
เฮงหมดอ๋อสาธุ
สาธุครับครับ
หลวงปู่อยู่ฝั่งนู้น
สาธุ เจ
ไปแล้ว เอาเรียกอะไรคะ มาจากไหนคะ
ราศี
โอ้มาไกลมากเคยมาไหมคะ